สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพความเป็นผู้นำความเป็นต้นแบบให้กับทุกคน ซึ่งวันนี้ค่ะ เรายังคงอยู่กับคำครูบาอาจารย์นะคะ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เหมาะกับคนในสมัยใหม่ ทันกับยุคปัจจุบันมากที่สุดค่ะ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่สอดแทรกในเรื่องของการศึกษา ความกตัญญู ความเคารพในพระพุทธศาสนา ให้อยู่ในกรอบวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกเช่นเคยค่ะ วันมาฆบูชา วันนี้ค่ะ เป็นวันที่คณะสงฆ์ทั่วโลกได้พร้อมใจกันทำพิธี สวดเจริญพระพุทธมนต์ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า คณะสงฆ์ทั่วโลกเจริญพระพุทธมนต์เพื่ออะไร วันนี้ค่ะเราไปหาคำตอบจากหลวงพ่อทัตตชีโว ที่ท่านจะมาไขข้อข้องใจให้กับเราค่ะ และบุคคลต้นแบบค่ะที่ได้ดีเพราะคำครู ที่จะมาบอกเล่ามุมมองแง่คิดที่ได้จากคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ในเรื่องของความเพียร การแยกแยะผิดชอบชั่วดี ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ถามว่าทำอย่างนี้เพื่ออะไร ก็ต้องเข้าใจคำว่าพุทธมนต์ก่อน พุทธมนต์ที่ว่านี้นะคืออะไร ก็คือคำสอนเกี่ยวกับการเผยแผ่ การแก้ไขตัวเองเอามาทบทวนกันเอามาทบทวนในลักษณะที่เป็นบทสวดที่เป็นแม่บท ส่วนรายละเอียดที่จะเอาไปใช้ในชีวิตจริงน่ะ ก็เป็นเรื่องที่ว่า แต่ละคนที่อยู่ ในแต่ละสถานภาพเป็นพ่อเป็นแม่เอาฟังแล้วเนี่ยตัวเองที่เป็นพ่อเป็นแม่จะต้องเอามาปฏิบัติอย่างไรจากโอวาทปาติโมกข์แล้วในฐานะตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่แล้วลูกเราล่ะจะให้เขาทำอย่างไรนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอยู่ในที่ทำงานก็โอวาทปาติโมกข์เนี่ย เป็นหลักในการแก้ไขตัวเองเป็นหลักในการเผยแผ่ทำยังไงคนในที่ทำงานของเราเนี่ยจะได้ไปปฏิบัติให้พอเหมาะพอสมฟังพระสวดซะ เพื่ออะไรจริงๆแล้วนะ ไม่อยากให้แค่พระสวดหรอก อยากจะให้ชาวพุทธนะสวดได้เหมือนกับ สวดธรรมจักรนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกว่าแหมทำไมมันชักจะมากไปพระสวดให้ฟังแล้วก็ไปเปิดเอารายละเอียดเอาเองใจจริงแล้วอยากจะให้ชาวพุทธสวดโอวาทปาติโมกข์ให้ได้ พระท่านทำของท่านอยู่แล้ว ก็เลยขออาราธนาให้พระหน้า มาสวดให้กระหึ่มไปแล้วประชาชนฟังนะ ว่าเนี่ยบทเนี้ยไว้ให้คุณทั้งหลายนั่นแหละ เอาไปฝึกนะ พระท่านไว้ทบทวนสวดทบทวน แล้วก็เป็นการประกาศชัดๆว่านี่ที่บทสวดนี่ ทำหน้าที่แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเพราะเอาคำบาลีซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ใช้ตรัสเทศนะเอามาสวดให้ฟังเมื่อ9 เดือนหลังจากตรัสรู้พระองค์เทศอย่างนี้ ฟังให้ชัดแล้วนำไปปฏิบัติ เป็นคำที่ พระสงฆ์ทั้งโลกการันตีแล้วว่านี่ของจริงเอาไปปฏิบัตินี่คือทำไม ต้องขอให้พระทั้งโลกมาช่วยกันสวด อยู่ตรงนี้เองให้มาช่วยยืนยันทีว่านี่ของจริงนะลูกเอ้ยลุกขึ้นมา แล้วควรจะได้อะไรควรจะได้ทั้งธรรมจักรควรจะได้ทั้งโอวาทปาติโมกข์นะลูกเอ้ยชัดไหม
หากเรามีความเข้าใจที่ลึกซึ้งในเรื่องของการเจริญพุทธมนต์ พุทธมนต์คือคำสอนเกี่ยวกับการเผยแผ่ การแก้ไขตัวเอง บทสวดนี้ทำหน้าที่แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบทสวดที่เป็นแม่บท เอาไปทบทวนคำสอนใช้ในชีวิตจริง เป็นบทสวดคำบาลีที่พระสงฆ์ทั่วโลกการันตีแล้วค่ะ ว่านี่เป็นของจริง เพราะฉะนั้นฟังแล้วเอาไปปฏิบัติทบทวน เราก็จะมีความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และเป็นมงคลแก่ตัวเองค่ะ
ผมได้อ่านหนังสือเรื่องสัจจะต่อความดีอานุภาพพลิกโลกครับ พอผมอ่านเสร็จผมก็ มีใจ ฮึดอยากสร้างบุญสร้างบารมีแบบ สุดกำลังเลยครับเมื่อก่อนผมไม่ได้ขยันหมั่นเพียร อะไรขนาดนั้นครับ อ่านจบแล้วผมมีไฟมาทำความดีเลยครับ ผมคิดในใจเลยครับว่าถ้ามีโอกาสอยากจะ ส่งหนังสือเล่มนั้นไปให้โยมแม่ที่บ้านอ่านครับผมก็ได้นำคำสอนในทั้งเรื่องการปฏิบัติเรื่อง ความเพียรผมก็ได้ยินจากท่านมาให้ปรารภความเพียรหมั่นปรารภความเพียรผมก็เอาไปประพฤติปฏิบัติครับธรรมะที่ไว้เสริมภูมิปัญญาผมก็นำมาติดประดับปัญญาของตนเองไว้แต่ที่สำคัญที่ผมได้เห็นคือ ความสะอาดระเบียบที่ท่านมักจะเน้นย้ำเสมอครับ ท่านบอกไว้ว่าความสะอาดระเบียบเนี่ยมัน ถ้ามนุษย์คนไหนไม่มีความสะอาดระเบียบ สามารถ พังชีวิตของคนคนนั้นได้เลยนะครับ ผมเลยคิดว่าน่าจะจริงครับเพราะว่าเห็น เขาก็สะอาดระเบียบกันทั้งวัดครับก็ผมก็เอามาทำตามบ้างครับ ก็เลยเป็นคนสะอาดระเบียบครับ เพราะว่าได้ซึมซาบธรรมะข้อนี้จากท่านครับ ผมได้สัมผัสถึงธรรมะอีกข้อหนึ่งจากหนังสือเรื่องความเคารพครับ ท่านบอกว่าความเคารพเนี่ยถ้าสมณะไม่มีสมณะก็ ไม่ได้ชื่อว่าสมณะครับจะดำรงอยู่ได้ก็ด้วยความเคารพครับ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังเคารพในธรรมครับ พุทธบริษัทสี่ของพระพุทธองค์ก็เคารพในธรรมเช่นเดียวกันครับ ถ้าไม่มีความเคารพก็จะไม่มีคนได้บรรลุธรรมครับ ท่านก็จะชอบเขียนไว้ในหนังสือครับว่าความดีต้องทำเองครับ ให้ เทวดาฟ้าดินอัศวินม้าขาวที่ไหนทำให้เราก็ไม่ได้ผลเท่าทำเองครับ จะเปลี่ยนโลกเราต้องทำเองครับไม่ใช่รอให้ใครมาช่วย แล้วท่านก็จะชอบบอกไว้ว่า ให้พูดจาหวานๆพูดจาไพเราะเคารพต่อคนอื่นอย่าไปทะเลาะกับใครเงี้ยครับ ก็เป็นแนวทางชีวิตที่ผมว่าถ้าทุกคนคิดได้แบบเดียวกัน ก็น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ทั้งโลกเลยล่ะครับ
ก็คือตอนที่สามเณรเจอท่านแรกๆก็ไม่ได้เจอด้วยตัวเองหรอกครับ แต่ว่าเจอในทางช่องทีวี แล้วสามเณรได้สัมผัสถึงท่านว่ามีความจริงใจในการเทศนามากเลยครับ สามเณรรู้สึกว่าเข้าใจมาก เข้าใจกว่าตอนที่สามเณรอ่านเองอีกครับ เพราะว่าท่านน่าจะสรุปมาให้ฟัง แล้วเป็นเนื้อความที่แม้จะยาวแต่ก็เข้าใจได้ง่ายมากเลยครับสำหรับสิ่งที่น้องสามเณรเอามาปรับนะครับ ก็คือเรื่องของการทำผิดต่างๆนะครับ หลวงพ่อท่านให้โอวาทไว้ว่า การที่เรามีอยู่3อย่างก็คือพลาดผิดและชั่วครับ ก็คือพลาดนี่ก็คือเป็นครั้งแรกที่เราทำเราไม่รู้ก็ถือว่าเป็นพลาดครับ เพราะเป็นการกระทำครั้งแรก ส่วนถ้าเรายังรู้ว่าเราพลาดไปแล้ว ยังไปทำรอบที่2ก็ถือว่าเป็นการผิดครับ แต่ถ้าเรายังรู้ว่าเราผิด แล้วยังทำมันซ้ำๆบ่อยๆ ก็ถือว่าเป็นความชั่วเลยครับ เพราะว่าเราไม่รู้จักสั่งสอนตักเตือนตัวเอง สามเณรก็มาปรับใช้ธรรมะต่างๆ เมื่อเรารู้แล้วเราก็นำมาปฏิบัติใช้ เพราะว่าในสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ มันอยู่ใน พระปาติโมกข์หรือว่าในบาลีท่านแค่อ่านท่านยังปฏิบัติได้ทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ครับ ก็รู้สึกว่าท่าน เป็นคนที่ ยิ้มได้ตลอดเวลาครับ แม้กำลังจะเทศน์กำลังจะมีอารมณ์อะไรต่างๆ ท่านก็จะยิ้ม สามเณรก็รู้สึกว่า ยิ่งเห็นก็ยิ่งมีความสุขครับทำให้น้องสามเณรรู้สึกว่าการที่เราจะเคารพใครคนหนึ่งนะมันยากมากครับ แต่ว่าท่านเมื่อเห็นทีไรก็รู้สึกว่าเราจะต้องเคารพ เพราะว่าท่านศึกษาธรรม เป็นผู้ศึกษาแล้วยังต้องไปปฏิบัติทำให้เรารู้สึกว่าท่านเป็นไอดอลในใจเลยครับ
พุทธมนต์คือคำสอนหรือว่าคำสวดค่ะ การได้ทบทวนคำสวดของพระพุทธองค์ เพราะคำสวดคำบาลีเราสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ คำนี้ไม่ใช่เป็นคำที่เลื่อนลอย คณะสงฆ์ทั่วโลกการันตีแล้วค่ะว่าเป็นของจริง สามารถนำไปปฏิบัติได้ เราชาวพุทธทั่วโลกนะคะ ถ้ารวมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร หรือพุทธมนต์ให้ดังกระหึ่มไปทั่วโลก เราก็จะสามารถช่วยกันปัดเป่าสิ่งร้ายๆให้กลายเป็นดีและในระหว่างการสวดนะคะ เราก็จะได้ทบทวนคำสอนของพระพุทธองค์ไปด้วยนะคะ และสำหรับบุคคลต้นแบบสามเณรดวิดคำขัด และสามเณรภัทรกรป่าไผ่ ที่ได้ถอดบทเรียนจากคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่ท่านได้เทศให้กับสามเณร และก็ได้อ่านหนังสือที่หลวงพ่อทัตตะท่านได้เขียนค่ะ ในเรื่องของการหมั่นปรารภความเพียร ความเพียรพยายามในการตั้งใจอ่านหนังสือ และก็ประพฤติปฏิบัติตัวค่ะ และก็เรื่องของการพลาดผิดชั่ว ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เราต้องตอกย้ำตัวเองอยู่เสมอค่ะว่าถ้าหากเราทำพลาดก็อย่ากลับไปทำอีก เพราะถ้าหากเรากลับไปทำอีก กลับไปทำซ้ำๆก็ถือว่าเราทำผิด แต่ถ้าเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าเราทำผิด และการที่เราเนี่ยค่ะไปทำความผิดซ้ำๆก็ถือว่าเราไปทำกรรมชั่วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องรู้กฎ3ข้อ พลาดผิดชั่ว เราอย่าไปทำอีกเลยนะคะ มันตักเตือนตัวเองนะคะ ให้ตั้งใจทำความดี แล้วเราจะเป็นคนที่ภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีปัญหาในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ไม่เข้าใจ สามารถส่งคำถามมาได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ เราจะเป็นคนหาคำตอบให้กับท่านค่ะสำหรับคำถามไหนที่โดนใจได้รับการคัดเลือก เรามีหนังสือธรรมะที่หลวงพ่อทัตตชีโวท่านได้เขียน รวบรวมคำสอนไว้มากมายเลยค่ะ มาเป็นของรางวัล และอย่าลืมส่งมากันเยอะๆนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ คุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดเนื้อหาธรรมะดีๆ จากคำสอนของครูค่ะสำหรับวันนี้รายการ KLADEE VARIETY ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ครั้งหน้าค่ะ เรามีเรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆ มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ